สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาดูวิธีการ แพ็คแพแล้วกันนะครับ แล้วก็มัดแพให้เป็นแผงแผงใหญ่นะฮะ ก็คือตอนนี้เราจะมีเป็นแพไซส์นี้หมดเลยนะครับ ตอนนี้เราก็แพ็คส่งลูกค้ากันอยู่นะฮะ ก็ แต่ก่อนผมขายอยู่รุ่นนี้ก็จะเป็นแผ่นใหญ่แผ่นเดียว ตอนนี้เราจะเป็นแผ่นเล็กนะฮะ เราก็มาต่อกันได้นะครับ ให้เท่ากับแผ่นใหญ่นี่นะครับ แผ่นเล็กสองแผ่นนี่ก็เกือบเต็มแผ่นใหญ่แล้วนะครับ วิธีการต่อได้ง่ายๆครับ เชือกฟางครับผม นี่นะฮะ มัดเลยนะครับ
แล้วก็ตัดปมตัดอะไรให้เรียบร้อยนะฮะ
อ่า นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะได้แพรขนาดตามที่เราต้องการแล้วนะฮะ เนี่ยครับ อันนี้ใช้ได้สามารถกบเล็กกบใหญ่ใช้ได้หมดเลยนะฮะ กบตั้งแต่อายุ สามสิบ วันขึ้นไปนี่ก็สามารถขึ้นมานั่งได้แล้วนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ตอนนี้ก็คือ สิบห้า แผ่น ผมขายอยู่ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ราคานี้คือรวมจัดส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ